สวัสดีครับจากจอนนี่แซ่บนะครับ เอามือนี้จะมาเฮ็ดก้อยเนื้อลายตามคำเรียกร้องให้เบิ้ง โดยเชฟเปิ้ล อ่าลวกเนื้อก่อน ลวกเนื้อไม่ต้องให้สุกหลายเลยครับเออแค่พอสะดุ้ง ถ้าเขาเฮ็ดสุกหลายมันจะแข็ง อ่าขยาวขยาวเรียบร้อย พร้อมปรุง อ่าใส่หม้อ
ใส่น้ำซุปนิดนึง
ใส่น้ำซุปนิดนึง หอมแดง พริกหั่นพริกสด ตามด้วยน้ำปลา พริกป่น ชูรส ข้าวคั่ว
เดี๋ยวหน้าเบิด
แล้วก็มะนาว
มะนาวสองสิก มะนาวฉบับ
มะนาวสดสองซีก คนให้เข้ากัน
ผักซอย
แล้วก็ใส่ผักผักหอมซอยรวม
อะไรเหรอจ๊ะ
เรียบร้อย ใส่จาน ที่จอนี่แซ่บไม่แพงนะครับ เก้าสิบบาท กินสิบคนก็ได้ครับ แต่ไม่อิ่มนะ แต่ถ้าคนเดียวอิ่มแน่นอน
จานขนาดนี้
อ่าเก้าสิบบาทเต็มๆเลย น่ากินมาก เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ พร้อมต้มแซ่บ อันนี้ลาบสุกอันนี้ต้มแซ่บ อันนี้ก้อยเนื้อลายเป็นว่าเสร็จสมบูรณ์